เวลานะ ในฝั่งของ GM ค่ะ General Motors ก็ด้วยเช่นเดียวกัน อีกหนึ่งค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่จากสหรัฐนะเขาบอกเลยตอนนี้พร้อมจะเดินหน้าบุกสมรภูมิยานยนต์ไฟฟ้าเต็มที่เลยนะคะ ตั้งเป้าไว้เลยค่ะอีก 3 ปีข้างหน้าหรือภายในปี 2568 จะต้องสามารถผลิตรถยนต์ไฟฟ้าได้มากถึง 1 ล้านคันทีเดียวแล้วค่ะ ไปดูแผนการของเขากันนะคะ จะทำได้จริงได้อย่างไร บริษัท General Motors หรือว่า GM ผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ของสหรัฐได้เซ็นสัญญาระยะเวลาหลายปี ร่วมกับบริษัท LG Chem และก็บริษัท Livent Corp Supplier รายสำคัญ ในการจัดส่งวัตถุดิบสำหรับการผลิตแบตเตอรี่ที่ใช้ในรถยนต์ไฟฟ้าหรือว่า EV แล้วค่ะ
GM ระบุนะคะว่ามีซัพพลายเออร์หลายรายที่จัดหาวัตถุดิบในการผลิตแบตเตอรี่ค่ะ รวมไปถึงลิเธียม นิกเกิล โคบอลต์ และวัสดุในการทำขั้วไฟฟ้านะคะ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายในการผลิตรถ EV ในอเมริกาเหนือปีละล้านคัน ภายในสิ้นปี 2568 หรือว่าอีก 3 ปีนั่นเองนะคะการที่รัฐบาลสหรัฐให้การสนับสนุน และต้องการก้าวเป็นผู้นำนะในตลาดรถ EV ที่กำลังเติบโต ก็เลยทำให้บริษัทรถยนต์พากันทำข้อตกลงค่ะที่จะจัดหาแหล่งวัตถุดิบสำคัญในการผลิตแบตเตอรี่เรื่องนี้สำคัญจริงๆ
ค่ะ
ก็มีเป้าหมายที่จะจัดการอุปทานภายในท้องถิ่นนะคะ GM ระบุด้วยว่า LG Chem นะคะจะจัดหาวัสดุทำขั้วไฟฟ้าประมาณสัก 968,000 คัน 8,000 ตันนะคะตั้งแต่ช่วงครึ่งหลังของปีนี้ไปจนถึง 2573 ซึ่งแน่นอนก็บอกว่าประมาณเท่านี้เนี่ยเพียงพอสำหรับที่จะผลิตรถ EV ประมาณ 5 ล้านคันด้วย
ค่ะ ซึ่งวัสดุทำขั้วไฟฟ้านี้ก็จะทำมาจากนิกเกิลลิเธียมและก็วัสดุอื่นๆที่คิดเป็น40%ของต้นทุนแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าทั้งหมดค่ะนอกจากนี้ GM ก็จะได้รับลิเธียมไฮดรอกไซด์สำหรับใช้ในการผลิตแบตเตอรี่จากไลเวนเป็นระยะเวลา 6 ปีด้วยนะคะเริ่มต้นตั้งแต่ปี 2568 แต่ก็ไม่ได้มีการพูดถึงปริมาณที่แน่ชัดเอาไว้ส่วนความเคลื่อนไหวของ GM นี่เกิดขึ้นได้ประมาณ 1 สัปดาห์ละคุณผู้ชมหลังจากที่ Ford Motor ได้ลงนามร่วมกับบริษัท CATL ของจีนนะคะเพื่อนำเข้าแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนในราคาประหยัดโดยข้อตกลงต่างๆของ Ford เนี่ยครอบคลุม70%ของวัสดุที่จำเป็นสำหรับการผลิตรถ EV ปีละ 2 ล้านคันภายในปี 2569 ทีเดียวค่ะ
เป็นไงฟังแบบนี้แล้วแข่งขันกันดุเดือดเลยทีเดียว ที่เมื่อสักครู่บอกไปว่าเทสลานี่คือตอนนี้คือพี่มาอันดับหนึ่งนะแต่การที่พี่จะรั้งอันดับหนึ่งได้นี่หนาวหนาวร้อนร้อนๆไม่ง่ายจริงๆขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการการตลาดเงินล้านค่ะ
ค่ะ ไม่ง่ายนะ
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์และกดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดทุกรายการสดของเรา และรับชมคลิปวิดีโออื่นที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ